โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ 10 เกร็ดความรู้ ราชินีแห่งโชซอนตอนที่ 2 1. ราชินีโชซอนที่มีพระชนมายุยืนที่สุด คือราชินีซินจองสกุลโช หรือพระพันปีฮโยยู อันที่จริงนั้น พระนางไม่เคยดำรงตำแหน่งราชินีมาก่อน พระนางเป็นพระชายาในรัชทายาทฮโยมยอง แต่สวามีของพระนางได้สิ้นพระชนไป พระนางจึงกลายเป็นม่าย ต่อมาเมื่อโอรสของพระนางได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าฮอนจง กษัตริย์ลำดับที่ 24 แห่งโชซอน สวามีของพระนางจึงได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นกษัตริย์ พระนางจึงมีฐานะเทียบเท่ากับราชินี และได้ขึ้นเป็นพระพันปี พระนางทรงสิ้นพระชนม์ด้วยวัย 82 พรรษา ในฐานะแทวังแทบี เป็นพระปิตุฉาเจ้า และพระมารดาเลี้ยงของพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ 26 แห่งโชซอน ตลอดพระชนชีพของพระนางทรงผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมาแล้ว 4 รัชกาล 2. พระราชินีที่พระชนมายุสั้นที่สุด คือพระราชินีฮโยฮยอน มเหสีองค์แรกในพระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ที่ 24 แห่งโชซอน โดยพระนางสิ้นพระชนเมื่อพระชนมายุเพียง 16 พรรษา 3. ในบรรดาราชินีโชซอนทั้งหมด มีราชินีที่มาจากสกุลคิมมากที่สุด ซึ่งบ้างก็เป็นสกุลคิมจากที่เดียวกันเป็นเครือญาติกัน บ้างก็เป็นสกุลคิมจากคนละที่คนละเมือง โดยในสมัยโชซอนนั้น มีราชินีที่มาจากสกุลคิมทั้งหมด 10 พระองค์ รองลงมาคือสกุลยุน 6 พระองค์ และสกุลฮัน 5 พระองค์ 4. ราชินีโชซอนที่มีบุตรมากที่สุด คือพระราชินีโซฮอนสกุลซิม มเหสีในพระเจ้าเซจงมหาราช กษัตริย์องค์ที่ 4 แห่งโชซอน โดยพระนางมีบุตรกับพระเจ้าเซจงทั้งหมด 10 พระองค์ และพระนางยังควบตำแหน่งพระราชินีที่มีบุตรชายมากที่สุดอีกด้วย โดยจาก 10 พระองค์นี้เป็นบุตรชายไปแล้ว 8 พระองค์ 5. พระราชินีที่มีบุตรเป็นหญิงมากที่สุด คือพระราชินีอินซอนสกุลจาง มเหสีในพระเจ้าฮโยจง กษัตริย์องค์ที่ 17 แห่งโชซอน โดยพระนางมีบุตรทั้งหมด 7 พระองค์ เป็นองค์หญิง 6 พระองค์ และองค์ชาย 1 พระองค์ 6. มีราชินีโชซอนทั้งหมด 7 พระองค์ ที่ได้ช่วยกษัตริย์ว่าราชการหลังม่าน 7. ราชินีโชซอนที่ช่วยว่าราชการหลังม่านนานที่สุด คือพระราชินีซุนวอนสกุลคิม มเหสีในพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ 23 แห่งโชซอน โดยพระนางช่วยพระนัดดาและพระโอรสเลี้ยง กษัตริย์องค์ที่ 24 และ 25 รวมกันเป็นเวลา 22 ปี รวมทั้งได้ช่วยพระสวามีว่าราชการเป็นเวลา 29 ปี รวมทั้งหมดเป็นเวลานานถึง 51 ปี 8. พระราชินีที่พระชนมายุน้อยที่สุดขณะเข้ารับตำแหน่ง คือพระราชินีซุนจองสกุลยุน มเหสีในพระเจ้าซุนจง กษัตริย์องค์ที่ 27 ขณะขึ้นรับตำแหน่งพระมเหสี หรือจักรพรรดินีในตอนนั้น พระนางทรงมีพระชนมายุเพียง 13 พรรษาเท่านั้น 9. ในสมัยโชซอน มีพระราชินีที่ได้รับพระนามซ้ำกันอยู่สองชื่อ ชื่อแรกคือเมียงซองวังฮู หรือราชินีเมียงซอง โดยพระราชินีเมียงซองคนแรก คือพระราชินีเมียงซองสกุลคิม มเหสีในพระเจ้าฮยอนจง กษัตริย์องค์ที่ 18 ส่วนคนที่สองคือพระราชินีเมียงซองสกุลมิน มเหสีในพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ 26 ส่วนอีกชื่อหนึ่งก็คือ ชองซุนวังฮู หรือพระราชินีชองซุน โดยราชินีชองซุนองค์แรก คือพระราชินีชองซุนสกุลซง มเหสีในพระเจ้าทันจง กษัตริย์องค์ที่ 6 ส่วนราชินีชองซุนองค์ที่ 2 คือพระราชินีชองซุนสกุลคิม มเหสีองค์ที่ 2 ในพระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ 7 10. วังบี คือยศของราชินีโชซอน ซึ่งเป็นประเทศราชของจีน แต่ถ้าโชซอนไม่ใช่ประเทศราช ราชินีของโชซอนก็จะใช้ยศวังฮูได้เลย ไม่ต้องรอให้เสียชีวิตไปก่อน แต่หากโชซอนมีสถานะเป็นจักรวรรดิ มเหสีของจักรพรรดิก็จะเรียกว่าฮวางฮู ถ้าเป็นสนมเอกหรือชายาของกษัตริย์ก็จะเรียกว่าฮวางบี ส่วนวังบีก็จะใช้กับพระชายาของเหล่าองค์ชายในจักรวรรดิเท่านั้น สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ